พากันตั้งใจทำใจของตนให้ดีใจนี่นเนี่ยสำคัญกลัวสิ่งใดทั้งหมดให้พากันใส่ใจให้มากจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็อยู่ที่ใจอันร่างกายนั่นเป็นแต่ที่อาศัย ของดวงจิตนี้เท่านั้นเองถ้าจิตถอนออกจากร่างนี้แล้วมันไม่รู้สึกเจ็บปวดร้อนหนาวอะไรเลยให้สังเกตด,ดูอย่างนี้ก็พอจะรู้ได้ว่าจิตด,ดวงนี้สำคัญถ้าไม่สำคัญแล้ว ท่านผู้สร้างบาร,รมีเป็นพระพุทธเจ้าก็จะไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเลยเทที่พระองค์จะได้เป็นพระพุทธเจ้าก็พอมาฝึก,กจิตตรงนี้แหละเมื่อฝึกไปฝึกไปมันก็เกิดความรู้ความฉลาดยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านจึงกล่าวว่าบุญบาร,รมีบุญบาร,รมีนั่นแหละเมื่อมันรวมกำลังกันเข้าแล้วมันทำให้เกิดปัญญาอันยอดเยี่ยมสามารถละอาสวะกิเลสให้ขาดจากสันดานได้อันกิเลสนี่เราจะเอาอย่างอื่นมา ชำระมันนะมันไม่หมดมันไม่ดับไปได้ลองคิดทบทวนดูให้ดีไม่ทบทวนก็ไม่รู้บุคคลผู้มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านโมน่าน,นะมันจะเอามากำจัดกิเลสปาปรธรรมออกจากหัวใจนี่มันไม่ได้เลย หรือจะมีอำนาจในโลกนี้จนเป็นถึงเจ้าจาักรพรรดิราชผู้มีอำนาจครอบครองทวีปทั้งสี่อันนี้ก็ยังกำรรจัดกิเลสให้หมดใจไปจากขันธสา,าลไม่ได้พวกมีฤทธิ์มีเดช พวกหน้าครุดถูกบันคนทันอะไรมือีตลอดถึงเทวดาอินพรมผู้มีฤทธิ์มีเดชต่างๆมือนี้ก็ยังละอะาสวะกิเลสในหัวใจไม่หมดดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเพ่งพิจรารณา ดูอำนาจใดในโลกนี้แล้วไม่สามารถที่จะกำจัดกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ออกจาก,กจิตใจได้เราจึงได้ย้อนกลับมาถึงธรรมะมเมื่อมามองดูธรรมะนี่แล้วจึงพอมองเห็นได้ว่าธรรมะนี่อย่างเดียวเท่านี้แหละที่จะกําจัดกิเลสออกไปจาก ดวงกิดดวงนี้ได้เมื่อมองเห็นธรรมะอย่างว่าในมันก็เรื่มใสพอใจในธรรมะต้องการที่จะสร้างธรรมะขึ้นในใจของตนผู้ที่มาเห็นโทษของกิเลสตัณหาแล้วก็ะจะไม่นิ่งนอนใจเมื่อรู้ ที่สามารถปราบกิเลสได้แล้วมันก็ตั้งอกตั้งใจทำความเพียรสร้างคุณธรรมอันดีงามให้เกิดขึ้นในใจของตนเริ่มต้นตั้งแต่สร้างสติสัมปชัญญะเอขึ้นสติสัมปชัญญะ ชื่อว่าเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลทั้งมวลนับตั้งแต่โลกิยะกุศลก็ดีตลอดถึงโลกุตระกุศลมูลนี้จะเกิดขึ้นได้อาศัยสติสัมปชัญญะนี่นะต้องสติคือต้องระลึกขึ้นมาก่อนนี่นะ สัมปชัญญะค่อยรู้ตามหลังมานี่ว่าเราระลึกถึงเรื่องอะไรอย่างนี้นะสัมปชัญญะเป็นผู้กําหนดรู้บนันี้เออเราระลึกถึงเรื่องนี้เรื่องของร่างกายอย่างนี้เมื่อระลึกถึงเรื่องของร่างกายก็เอาสติจด จ่ออยู่ในร่างกายอันนี้เพ่งดูร่างกายอันนี้อยู่ไม่ให้ความระลึกเนินมันไปในที่อื่นเพราะว่าดวงขีดดวงนี้มันจะเป็นทุกข์เดือดร้อนก็เพราะมันไม่รู้แจ้งในร่างกายนี้เองมันจะไม่เป็นทุกข์ไม่เดือดร้อน อะไรก็พอมารู้แจ้งในร่างกายอันนี้ตามความเป็นจริงถ้ามันไม่รู้แจ้งแล้วมันก็มีแต่ทุกข์เพราะว่ามันไม่เที่ยงมันวันไว้ไปมาอยู่เสมอไม่คงที่อยู่ได้ความที่จิตใจวันไว้ไปมานี่แหละ มันก่อให้เกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาแบบนี้นะนี่มันเป็นเหตุให้สร้างกิเลสขึ้นมาเมื่อหากว่าปล่อยให้ใจนี่ดิ้นล้นกดแข่งไปมาแล้วนะมันเป็นอย่างนั้นถ้าทำใจนี้ให้นิ่งอยู่ให้ตั้งมั่นอยู่แล้วมันจะไม่สร้างความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาเลยแต่อย่างนั้น ดังนั้นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัททำจิตของตนให้สงบหลังงับไปก็มีจุดจิตบุกหมายดังกล่าวมานั่นแหละเข้าใจผู้ใดเข้าใจอย่างนี้แล้ว ก็จะไม่ปล่อยให้จิตของตนฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปต่างๆนานาเพราะว่ามันจะเป็นเหตุให้สร้างกิเลสตัณหาอันเป็นบอ่อเกิดแห่งทุกข์ครอบงำจิตใจของตนจึงไม่ยอมให้ใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยถ้าหาว่ามันเผลอ พุ่งส่านไปนี่ก็พยายามเพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไปเพ่งเข้าไปไม่ท้อไม่ถอยจิตนี่มันก็หยุดคิดหยุดพุ่งส่านเลื่อนลอยไปต้องพยายามอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ว่าพอจิตพุ่งส่้านแล้วก็จะปล่อยให้มันส่านไปอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมให้มันสงบลงอย่างนี้มันก็ตั้งตัวไม่ได้เลยผูดันนะั้นเรียกว่าจิตใจเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรู้แจ้งในอริยสัจธรรมได้หมายความว่าอย่างนั้นใจที่จะรู้แจ้งในอริยสัจธรรมได้นั้นต้องเป็นใจหยุดใจนิง่งใจตั้งมัน่น ด้วยดีอย่างนี้ให้พากันเข้าใจเหมือนอย่างสายตาของคนเรานี่แหละถ้า,ากว่ากรอกตาไปมาอยู่บ่อยๆเข้าไปอย่างนี้นะมันไม่สามารถที่จะเห็นอะไรได้ชัดเจนเลยเห็นก็พอลางๆไปพอะนั้นนะ่ะ สายตามันไม่หยุดนิ่งนะทีนี้ถ้าหากว่าเราจ้องสายตาไปแต่แห่งเดียวงี้มันก็เห็นวัตถุอยู่ต่อหน้านั้นนะได้ชัดเจนเลยแบบนีน้ดังนั้นเราต้องการอยากจะดูวัตถุอะไรก็จึงไม่กรอกสายตาไปนน่นไปนี้นะเพ่งดูแต่ วัตถุอันเดียวนั้นเกือบจะไม่กระพริบตาเลยเนันะน่ะนั่นจึงได้เห็นชัดลงไปในสิ่งนั้นนั้นอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ยจิตนี่ก็ถ้าสมมุติก็เรียกว่าตาในาละ่ะตาในานี่ถ้าหากว่าไม่ทำให้นิ่งไม่ทำให้หยุดคิด หยุดนึกจิตกรอกกลับกรอกไปมาอยู่นั้นมันก็ไม่สามารถจะรู้ความจริงของชีวิตนี่ได้ต่อเมื่อมาทําใจให้หยุดให้นิ่งลงไปแล้วก็นั่นแหละมันจะรู้ความจริงของชีวิตนี่ได้ตามเป็นจริงเช่น ความเจ็บความปวดมาสัมผัสเข้าไปกับดวงจิตนี่อย่างนี้นะจิตนี่ก็จะรู้สึกไม่สบายใจเลยมีความรู้สึกไม่เป็นปกติได้เลยอย่างนี้เลยถ้าหากว่าผู้ไม่ได้ฝึกฝนจิตใจให้ตักแน่นตั้งมั่นมาแต่ก่อนแล้วก็ร้องครวนคางไป กระสับกระสายดิ้นโลนไปแหละนี่เมื่อเมื่อใจมันไม่ตั้งมั่นนะมันเปนอย่างนั้นถ้าใจตั้งมั่นได้อย่างนี้แม้ว่ามันจะเจ็บจะปวดอย่างรุนแรงอย่างไรหรือมันจะมีอาการอย่างไรในร่างกายเนี่ยมันก็ไม่หวั่นไหวอดกั้นทนทานได้ เพราะรู้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนนะบังคับไม่ได้แล้วมันรู้แจ้งอย่างนี้เมื่อรู้แจ้งว่ามันบังคับไม่ได้แล้วก็ทำยังไงบ้านี้ก็อดทนเอาเลยนะเมื่อไม่อดไม่ทนก็เป็นทุกข์แหละมันเป็นอย่างนั้นมันรู้ช่น,นี้แหละจึงได้อดได้ทนได้คนเราถ้าไม่รู้อย่างว่านี้ก็อดไม่ได้ทนไม่ได้นะนะ แต่อย่งว่าร้องให้ลำไลไปทั้งต่างนานานั่นดังน,นั้นให้พากันเข้าใจความหมายอย่างนี้การฝึกฝนอบรมจิตนี่มันจึงถื่อว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่จะทำให้ตนถอนตนออกจากกองทุกข์นี้ไปได้อย่างั้นถ้าผู้ใดไม่คิดว่าจะฝึก ใจนี้ให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาแล้วก็ยังห่างไกลจากทางพ้นทุกข์อยู่จะไม่พ้นจากทุกข์ไปได้ง่ายๆจะต้องจมอยู่ในห่วงแห่งกองทุกข์นี้ดังนั้นเพิ่งพากันเข้าใจถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำความภาคเพียน พยายามในชาตินี้อต่อไปชาติต่อไปก็จะต้องได้พยายามภาคเพียนฝึกจิตใจดวงนี้แหละต่อไปถ้าหากว่าไม่ดำริที่จะฝึก,กจิตใจนในชาติใดๆแล้วก็ก็ลอยลมอยู่อย่างนี้ก็ได้ทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ เกิดมาแล้วกขมาแก่ร่างกายอันนี้นานไปก็ชำรุดทรุดโทรมไปโรคภัยเบียดเบียนไปความเจ็บก็ทับถมจิตใจเข้ามาอุ่นวายกันไม่เฉพาะแต่ความเจ็บไข้ได้ป่วยเท่านั้นมันมากระทบกระทั่งดวงจิตให้เป็นกข์เดือดร้อน,นะมันยังมีกิเลสหลายอย่างที่บุคคลสร้างมันขึ้นมา ความโลภค,ความโกรธความหลงหมูนีิล้วนแต่มารบก,กวนใจให้เป็นทุกข์เดือดร้อนทั้งนั้นเลยเมื่อเป็นเช่นนี้บุคคลผู้นั้นก็จะพ้นทุกข์ไปไม่ได้เลยถ้ายอมให้กิเลสนี่มันเผารนจิตใจไปเรื่อยๆอ,อย่างนี้เกิดมาชาติใดก็ มาปล่อยให้กิเลสมันเผาจิตใจให้เดือดร้อนอยู่นี่ดีไม่ดีไม่ได้เกิดมาเป็นคนซ้ำนะเพราะว่าบุคคลพวกปล่อยให้กิเลสมันเผาจิตใจให้เอาร้อนแล้วสวนมากมันก็ไปทำบาปแหะทำชั่วกันนหะกรรมชั่วมันก็นำไปสู่ทุกขติอบายภูมินน,น่นแหละเด็กทนทุกขทรมาน อยู่ในรกอบายภูมินานานแสนนานนี่พิจารณาดูให้ดีโทษที่บุคคลไม่ฝึกฝนจิตใจนี่นะมันมีแต่จะจมดิ่งไปสู่ห่วงแห่งกองทุกข์ให้เข้าใจอย่างนี้ผู้ฝึกฝนอบรมจิตใจจะเพียงว่าทำบุญให้ทานไปเฉยๆอย่างนี้ ไม่คิดที่จะรักษาศีลไม่คิดที่จะภาวนาสมาธิอย่างนี้นี่มันก็ยังห่างไกลจากทางพ้นทุกข์แต่มันก็มีสุขอยู่บ้างอยู่หรอกอานนิสงส์แห่งการให้ทานนั่นนะแต่มันก็สุขไม่ยั่งยืนอีกแล้วสุขอย่างนั้นก็เจืออยู่ด้วยคิเลศเป็นอย่างนั้นถ้ามารักษาศีลในบริสุทธิ์เข้าไปอา้าวก็มีความสุขสูงขึ้นไปกว่านั้นอีก เพราะมันไม่มีบาปกรรมตามสนองแต่กิเลสมันก็ยังมีอยูอ่กิเลสอันจะพาให้เกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารนั่นนะในนั้นต่อเมื่อได้ได้มาภาวนาเข้าไปฝึกใจนี้ให้สงบเจริญปัญญาให้เกิดขึ้นปัญญานี่มาสอนจิตไทรละความยึดความถือกิเลสตัณหาต่างๆ ให้มันเบาบางออกไปจากจิตใจนี่เอยเอยปัญญาสอนจิตนี่ให้ละความยึดความถือในความโลภในความอยากอันไม่มีสิ้นสุดนะั่นนะให้มันน้อยเบาบางลงไปามีปัญญาเมื่อสอนจิตนี่ให้ละความโกรธความพยาบาทความคิดเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นี่เราต้องอาศัยปัญญา,าสอนเนี่ยนอกจากการเจริญเมตตาแล้วก็ยังไม่พอมันต้องใช้ปัญญาสอนเข้าไปอีกสอนจิตนี้ให้เห็นโทษแห่งความโกรธความพยาบาทบัตเรเบียดเบียนซึ่งกันและกันพอจิตนี่มันเห็นโทษอย่างนั้นแล้วมันก็เบื่อหน่ายมันก็คลายความยึดความถือในความโกรธออกไป ไม่ยึดไม่ถือเอาไว้แล้วใครมาด่าว่าเสียดสีใครมาเบียดเบียนเอาก็ไม่โกรธมานนี่าไม่ตอบโต้นั่นแหละจึงเรียกว่ามันคลายความยึดความถือออกไปในความโกรธนั้น <Okay. S 1> เมื่อบุคคลมีปัญญาแล้วความหลงมันก็หายหน้าหายตาไป เช่นอย่างแต่เมื่อยังไม่มีปัญญามันก็ยังหลงสำคัญว่าอัตภาพร่างกายนี่เป็นตัวเป็นตนเป็นของของตนจริงจังหวงแหนมันไว้ใครจะมาด่าว่าตีเทียนน้อยหนึ่งก็ไม่ได้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟนี่แหละลักษณะความถือตัวถือมั่นในขันห้าว่าเป็นตัวเป็นตนะมันเป็นอย่างนั้น เมื่อมาภาวนาใช้ปัญญาสอนจิตให้ปรงให้วางให้ปล่อยขันห้าน,นี่ลงไปแล้วไม่ได้ถือว่าเป็นตัวเป็นตนเนอวเช่นนี้นะแม้ใครด่ามามันก็ไม่โกรธใครมาพานทะเลาะวิวาทมันก็ไม่เอาด้วยเพราะอะไรเนี่ก็เพราะว่ามันรู้ชัดแล้วว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนอื เขาด่ามาก็ด่าร่างกายอันนี้แหละเมื่อรู้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนแล้วจะไปโกรธทําไมอ่ะมันเห็นแจ้งอย่างนี้แล้วก็ไม่โกรธนะเหมือนอย่างบุคคลไปด่าจอมปลวกอย่างนี้นะจอมปลวกมันจะโกรธที่ไหนละ่ะนั่นไนงะด่าเท่าไหร,ร,นะร่มันก็ไม่โกรธนะทุบตีมันก็ไม่โกรธเพราะอะไรละ่ะ เพราะมันมีแต่ธาตุดินธาตุน้ำอยู่เฉยๆนี่เนะี่ยนั่นนะอันนี้เราก็ทำจิตให้มันเป็นเหมือนจอมปลวกนั่นนะจิตก็ให้อยู่พอจิตนะกายก็ให้อยู่พอกายอย่าให้มันไปยึดถือกันนะแล้วอย่างนี้มันก็ไม่มีความหมายอะไรอนะ่ะคำด่าว่าเสียสีคำไม่ดีต่างๆ เรื่องไม่ดีต่างๆกระทบกระทั่งมามันก็ไม่มีความหมายอะไรเลยมันก็พอปานกับลมพัดไม้อย่างว่านั้นมันก็เมื่อไม้ต้นใดมันแข็งแรงเน่ะลมพัดไปมันก็โอนไปนิดหน่อยเมื่อพอลมมันหยุดต้นไม้ต้นนั้นมันก็ตั้งอยู่ตามเดิมมันเหมือนไม่หักไม่โค่นอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ยบุคคลผู้มาฝึก ใจตรงนี้ให้มันหนักแน่นตั้งมั่นลงไปได้แล้วอย่างนี้มันก็ไม่หวั่นไหวต่อเรื่องดีเรื่องชั่วต่างๆในโลกไม่หลงหมายความว่าอย่างนั้นไหยไม่หลงสมมุติไม่หลงบัญญัติของโลกนี้โลกเขาสมมติว่าคำนี้เป็นคำชั่วคำไม่ดีอย่างนี้ก็รู้ว่ามัน ชั่วมันไม่ดีเท่านั้นเลยแต่ว่าไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดชังหรือว่าโลกเขาสมมติว่าคนนี้ไม่ดีอย่างนี้นะก็ไม่ได้เกลียดชังเพราะมันเป็นได้เพียงสมมุติเฉยๆอันนั้นนะแต่ความไม่ดีนั่นก็มันก็มีความจริงอยู่หรอกจริงอยู่อันไม่ดีเลยนะนะแต่ความไม่ดีนั้น มันก็เป็นเพียงแค่สังขารมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเท่านั้นเองไม่มีตัวตนแก่นสารอะไรเมื่อมันเห็นแจ้งอย่างนี้มันมันจะไปเกลียดทังคนนั้นทำไมอ่ะนั่นแหละเพราะมันมันเห็นว่าไม่ไม่ใช่คนเนี่เป็นแต่เพียงสภาวาธาตุเฉยๆนั่นแหละดวงจิตที่มันโกรธขึ้นมานั่นมัน แสดงอาการกายวาจาออกมากับดวงจิตนั่นเละดวงจิตมันก็เป็นสภาวะธาตุอันหนึง่งไม่ใช่ตัวตนอะไรเป็นแต่ความรู้ความรู้อันนั้นท่านก็เรียกว่าเป็นเป็นธาตุเป็นมโนธาตุหรือเป็นวิญญาณธาตอุอันหนึง่งนี่นะมันมันไม่ค้นหาตัวตนไม่มีหรอก สำหรับเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วนะไม่มีไม่มีตัวตนอยู่ในนี้เลยเมื่อไม่มีตัวตนอย่างนี้แล้วจะจะไปลากกิเลสตัณหาไปทำไมจะไปลาบาปบําเพ็ญบุญไปทำไมใครจะเป็นผู้เสวยผลของบุญนั้นบางคนก็อาจจะคิดขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ การที่สร้างบุญสร้างกุศลนั่นนะการที่ละบาปนั่นก็เพื่อที่จะทําจิตตรงนี้ให้บริสุทธิ์เมื่อจิตตรงนี้บริสุทธิ์แล้วมันก็พ้นจากขันห้านี้เท่านั้นเองถ้า,าว่าจิตนี้ยังไม่บริสุทธิ์กิเลสตัณหาย,ยังมีอยู่อจิตนี้จะไม่พ้นจากขันหานี้เลยเมื่อขันนี้แตกแล้ว กรรมที่ทําไว้แล้วมันก็นําไปอาศัยขันอื่นต่อไปอีกอก็ต้องเสวยทุกทนทรมานต่อไปอีกดังนี้เพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันเข้าใจอการละความชั่วทําความดีการฝึกใจให้บริสุทธิ์หมดจดจากอาสวะเกศทั้งหลายก็เพื่อให้หลุดพ้นจากขันห้าอันนี้ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่ในขันห้าอันนี้ต่อไป đăng ra đèn mà